ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำแรกที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน น้ำมันเด็กกงป่าีปตาโจฟเป็นหน้าที่สองของปาติทินปีนี้ช่างมาเกือบตันงปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนกุมภาพันธ์เงาทุกทีพูดเรื่องความรักก็น่าตลกน่งมองตัวเองที่หน้ากระจก 这 <noise> <conclusions> <music> 个这个这 <music> 个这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 个 你选谁？电脑什么配置？知道了，这电脑。能上网吧。能上网。四 K 效果全开会不会卡？反正就最好的啦。那我选电脑。能分手吧？你先选电脑不，选我。我需要电脑，因为我要工作，才能给你更好的生活。这,这就不需要我吗？我错了，行了吧？行了吧？什么叫行了吧？认错还加行了吧？不是不是。你嫌我烦了对吧？错了错了错错错错了。错错错错了 选你，选你，选你，选你。那如果是你的话，你怎么选你？你是说把我关在房间里一个月，电脑和你，我选谁？嗯。凭什么关房间里？ you going to day without you my friend. ปากกาไหมเอาดนสอกดแทนได้ไหมไม่เอากูจะปากกาเอาปากกาลูกเรื่อหรือปากกาหมึกซึมเอาอะไรก็ได้มึงเอามาเหอะไอสัตว์เอาวันไหนอะเอาหมึกซึมธรรมดาหรือกันน้ากันน้ํามีหมึกแดงหมึกดากับหมึกน้าเงินเอาหมึกดำหมึกดําจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนไส้ก่อนเปลี่ยนเลยเอาไส้หมึกดําหมดเอาไส้หมึกแดงได้ไหมงั้นเราปากกาหมึกแดงมาไม่ต้องเปลี่ยนไส้ปากกาหมึกแดงหัวมันแตกเขียนไม่ได้แล้วปากกาหมึกเขียอะไรมึงก็เอามากูจะมาแค่เล็บตี ปลกคาหมึกเฮียเด็กๆไม่มีอ่ะ ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดใดทั้งนั้น Nice to meet you, Come on, to know the songs that I have Really?